สวัสดีค่ะ Meihong88tarot นะคะ คลิปนี้เป็น random นะคะ ไม่ต้องเลือกกองการ์ดนะคะ ค่ะในหัวข้อที่ว่า เขาชอบคุณ...ตรงไหนให้เอาปากกามาวงนะคะ ค่ะการดูดวงนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงของคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็น general reading นะคะ หากมีข้อคิดหรือกำลังใจสามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ ไม่จริงจังไม่อินและไม่ซีเรียสนะคะ ดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ค่ะมีใครฟังเพลงนี้แล้วบ้างนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาชอบคุณ...ตรงไหนนะคะ ให้เอาปากกามาวงเลยนะคะ ค่ะพลังงานคุณและพลังงานเขาอาจจะสลับกันได้นะคะ Page of Cups นะคะ The Sun นะคะ The Fool นะคะ ราชินีไม้เท้านะคะ Six of Cups นะคะ เขาชอบที่คุณมีความจริงใจนะคะ คุณเหมือนเด็กๆนะคะ คุณมีความรักความอบอุ่นที่จะมอบให้กับเขานะคะ คุณมีความอบอุ่นเหมือนเด็กนะคะ มีความรักที่จริงใจที่จะมอบให้กับเขานะคะ หรืออีกนัยหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีหน้าตาเด็กกว่าอายุจริงนะคะ หรือว่าเป็นคนที่หน้าอ่อนเยาว์นะคะ The Sun นะคะ คุณคือความสุขของเขานะคะ คุณมีความสดใส คุณมีความร่าเริงให้กับเขานะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงด้วยนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ คุณมีโมเมนต์แห่งการมองตาและรู้ใจกันนะคะ The Fool นะคะ คุณเป็นคนที่รักอิสระนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ลุยไหนลุยกันนะคะ คือสามารถเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้เสมอนะคะ อาจจะเป็นเรื่องการเรียนรู้ก็ได้นะคะ หรือว่าการงานนะคะ หรือว่าคุณชอบเดินทางนะคะ ชอบท่องเที่ยวนะคะ เป็นคนลุยๆนะคะ รักอิสระนะคะ แล้วเขาก็ชอบที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ดูมีความเป็นผู้นำนะคะ มีความมั่นใจในตัวเองนะคะ ดูสายตาที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วคุณก็มองสิ่งต่างๆด้วยความสดใสนะคะ มีทานตะวันอยู่ข้างๆนะคะ มองด้วยความสดใส มีความหวังในชีวิตนะคะ คุณเป็นคนที่ดูมีเสน่ห์ ดูมีความจริงจังนะคะ แล้วก็คุณดูมีความคาดเดายากนะคะ Six of Cups นะคะ คุณและเขาอาจจะเคยรู้จักกันในสมัยเด็กหรือเปล่าคะ ในสมัยประถมมัธยมนะคะ หรือว่าเป็นรักต่างวัยได้นะคะ เขา เขารู้สึกว่าเวลาเขามองตาคุณนะคะ เขารู้สึกได้ถึงความรู้สึกของคุณนะคะ มันมีความผูกพันอยู่ตรงนี้นะคะ สองใบนี้ค่ะ การมองตาและรู้ใจกันนะคะ The Sun กับ Six of Cups นะคะ คุณอาจจะรู้สึกผูกพันกันอย่างประหลาดนะคะ เมื่อคุณสบสายตากันนะคะ King of Pentacles นะคะ The Tower นะคะ The Chariot นะคะ Eight of Pentacles นะคะ Three of Pentacles นะคะ เขาอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณนะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนที่ใช้คำพูดเก่งนะคะ มีวาทศิลป์นะคะ ในการพูดในการเจรจานะคะ เขาอยากจะขอโอกาสนี้กับคุณนะคะ Eight of Pentacles นะคะ อยากจะขอโอกาสที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาชอบคุณในความที่คุณเป็น The Chariot นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะทำอะไรก็มีความจริงจังนะคะ สายลุยนะคะ ทำอะไรก็พร้อมที่จะลุยเต็มที่นะคะ มีความขยันนะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ต่างที่ต่างถิ่นได้นะคะ คุณและเขาอาจจะอยู่ต่างประเทศต่างชาติได้นะคะ หรือว่าต่างจังหวัดได้นะคะ The Tower นะคะ บางครั้งเนี่ยคุณก็มีมุมที่เขาประหลาดใจนะคะ คุณอาจจะมีความสามารถอะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ ที่เขาอาจจะไม่รู้นะ พอเขามารู้นะคะ ว่าคุณมีความสามารถแบบนี้ด้วยนะคะ เขาก็รู้สึกเกิดความประหลาดใจนะคะ อยากจะรู้จักคุณให้มากขึ้นนะคะ เช่นบางทีเขาก็รู้ว่าคุณอาจจะทำอาหารเป็นนะคะ อีกมุมหนึ่งคุณก็เป็นสายลุยนะคะ อาจจะชอบออกกำลังกายแบบลุยๆ ซึ่งมันอาจจะตรงกันข้ามกันนะคะ กับสิ่งที่คุณชอบ คุณอาจจะเป็นคนหลายบุคลิกก็ได้นะคะ ทำให้เขาเกิดความรู้สึกประหลาดใจนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอีก อย่างหนึ่งที่เป็นเสน่ห์นะคะ King of Pentacles นะคะ เขามองว่าคุณเป็นคนมีความนิ่งๆนะคะ แล้วก็หาเงินเก่งนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกนะคะ ติดงอมแงมนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ มีน้ำใจนะคะ เรื่องฝังใจนะคะ คุณและเขานะคะ อาจจะมีเรื่องฝังใจกันนะคะ คุณและเขาอาจจะมีความรู้สึกที่ติดค้างกันอยู่ในใจนะคะ ที่เป็นเรื่องฝังใจระหว่างคุณและเขานะคะ เขาชอบที่คุณเป็นคนมีน้ำใจนะคะ ชอบช่วยเหลือผู้คนนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะ พักผ่อนหย่อนใจนะคะ เวลาเขาอยู่ใกล้คุณนะคะ หรือว่าเวลาที่เขานึกถึงคุณนะคะ เขาก็จะรู้สึกสบายใจนะคะ เขาอยากจะอยู่ใกล้คุณนะคะ ติดงอมแงมนะคะ เขาอาจจะแอบสืบแอบส่องคุณอยู่ทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะเก็บซ่อนความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณไว้นะคะ ไม่ได้บอกคุณนะคะ ขันตินะคะ ฝังใจนะคะ สุขสมบูรณ์นะคะ ตะเกียงวิเศษนะคะ ทศกัณฐ์นะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ทำอะไรหลาย ๆ อย่างในคราวเดียวกันนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ มีความสามารถนะคะ เขารักคุณเนี่ยค่ะ เป็นความฝังใจกันจริง ๆ นะคะ ใบที่2นะคะ ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ อาจจะต้องใช้ความอดทนนะคะ ในความสัมพันธ์นะคะ อาจจะต้องผ่านอุปสรรคเรื่องราวต่างๆ มากมายนะคะ แต่ว่าในท้ายที่สุดนะคะ คุณจะสุขสมหวังนะคะ จะมีความสุขเกิดขึ้นนะคะ ในสิ่งที่คุณได้อยากจะให้เป็นนะคะ หรือว่าพรที่คุณอยากจะให้เป็นนะคะ ในอนาคตจะประสบความสำเร็จนะคะ ต่อมาแองเจิลนะคะ Love yourself first นะคะ Reconciliation นะคะ Final and Career นะคะ ไพ่บอกว่าขอให้คุณรักตัวเองนะคะ การที่คุณรักและเป็นตัวของตัวเองนี่นะคะ เป็นสิ่งที่เขาชอบคุณนะคะ จนมีการสร้างความรักความโรแมนติกเกิดขึ้นนะคะ จะมีคนในอดีตนะคะ กลับมาในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ตอนนี้เขาอาจจะไปโฟกัสเรื่องการงานนะคะ การสร้างรายได้อยู่นะคะ ไพ่บอกว่านะคะจะมีโอกาสนะคะที่คุณและเขาจะได้มาพบมาเจอกันนะคะ อีกไม่กี่เดือนหลังจากนี้ไปนะคะ ขอให้คุณฟังสัญชาตญาณภายในจิตใจของคุณนะคะ ค่ะขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมนะคะ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะคะ ค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะมีความรักที่สุขสมหวังนะคะ ขอบคุณค่ะ